พุทธาธาตุจักอยู่ไปไม่มีตายแม้ร่างกายจะดับไปไม่ฟังเสียงร่างกายเป็นร่างกายไปไม่ลำเอียงนั่นเป็นเพียงสิ่งเปลี่ยนไปในเวลาพุทธาธาตุคงอยู่ไปไม่มีตายถึงดีร้ายก็จะอยู่ ผู้ศาสนาสมกับมอบกายใจรับใช้มาตามบัญชาองค์พระพุทธไม่หยุดเลยพุทธธา,ธาตยังอยู่ไปไม่มีตายรู้อยู่รับใช้เพื่อนมนุษย์ไม่หยุดเฉยด้วยธรรมโคตรตามที่วางว่าอย่างเคยโอ้เพื่อนเอ๋ ็นไหมอะไรตายแม่ฉันตายกายรับไปหมดแล้วแต่เสียงสั่งยังแจ้วแววหูสหายว่าเคยพลอดกันอย่างไรไม่เสื่อมคลายก็เหมือนฉันไม่ตายกายทำยัง ทำกับฉันอย่างกระฉันนั่นไม่ตายยังอยู่กับท่านทั้งหลายแต่หนหลังมีอะไรมาเขี่ยคายให้กันฟังเหมือนฉันนั่งร่วมด้วยช่วยชี้แจงทำกับฉันอย่างกระฉันไม่ตายเถิดย่อมจะเกิดผลสนองหลายขแขนงทุกวันนัด สนทนาอย่าเลิกแล้งทำให้แจ้งที่สุดได้เลิกตายกัน